นบ้านโดยไม่มีหมายทำได้หรือไม่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยมาเรียนรู้กันในเรื่องของการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่นะครับ ทั้งการตรวจค้นบ้าน การตรวจค้นส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ คำว่าที่ระโหฐานหรือที่สาธารณะนั้นหมายถึงอะไรนะครับ ในคลิปนี้นะครับเป็นเรื่องของการที่เจ้าหน้าที่เขาจะทำการค้นบ้าน ถ้าไม่มีหมายค้นจะทำได้หรือไม่เนี่ยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาทำความเข้าใจของคำว่าหมายค้นที่ระโหฐาน และที่สาธารณสถานกันก่อนนะครับ คำว่าหมายค้นนะครับคุณผู้ชม เขาก็หมายถึง หนังสือที่ออกโดยศาล สั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าทำการตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมายในที่ระโหฐานนั่นเองนะครับ ทีนี้คำว่าที่ระโหฐานนั้นในทางกฎหมายเนี่ยเขาให้หมายความรวมถึงที่ต่างๆที่มิใช่ที่สาธารณสถานนะครับ ไม่ใช่ที่สาธารณะ ก็คือที่สาธารณะนั้นตามประมวลกฎหมายอาญาเขาก็หมายความว่าสถานที่ใดๆซึ่งประชาชนมีความชอบธรรมที่จะเข้าไปได้ นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับที่ละโหฐานเนี่ยจึงหมายถึงสถานที่ใดๆซึ่งประชาชน ไม่มีความชอบธรรมที่จะเข้าไปได้หรือเป็นที่ส่วนตัวนั่นเองนะครับเป็นที่ส่วนบุคคลเป็นที่ส่วนตัว อันแสดงถึงเจตนาหวง ของเจ้าของผู้ครอบครองมีผู้ครอบครองมีเจ้าของอันได้แก่เคหสถานนะครับสำนักงานในความครอบครองของผู้อื่นอสังหาริมทรัพย์ในความครอบครองโดยปกติสุขของผู้อื่น ซึ่งการครอบครองโดยปกติสุขจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อผู้ครอบครองเนี่ยได้แสดงออกให้เห็นภายนอกว่าได้มีการหวงกันการเข้าไปของบุคคลอื่นๆเช่น ด้วยการล้อมรั้ว ขึงลวดหนามเป็นต้นนะครับเช่น บ้านของเราอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือที่ละโหฐานที่ส่วนตัวนะครับทีนี้ การค้นบ้านโดยไม่มีศาลทำได้หรือเปล่านะครับ ก็จะมีการตรวจค้น ในเวลากลางวันและในเวลากลางคืนนะครับ ถ้าเป็นการตรวจค้นในเวลากลางวันนะครับ หากไม่มีหมายค้นหรือคำสั่งของศาล ก็ห้ามค้นในที่ละโหฐาน นะครับถ้าจะเข้าไปค้นในบ้านของเรานะครับยกเว้นนะครับก็มีข้อยกเว้นที่สามารถเข้าไปตรวจค้นได้ถึงแม้ไม่มีหมายศาลหรือคำสั่งศาลนะครับเมื่อเกิดเหตุร้ายต่างๆเช่นปรากฏความผิดซึ่งหน้า นะครับความผิดซึ่งหน้ากระทำในที่ละโหฐานเลยครับกระทำต่อหน้าเจ้าหน้าที่นะครับ หรือมีเสียงร้องให้ช่วยเหลือ นะครับมีร้องขอความช่วยเหลือหรือมีเหตุร้ายเกิดขึ้น หรือบุคคลที่กระทำความผิดซึ่งหน้าแล้วหลบหนีเข้าไปซ่อนตัวนะครับ หรือมีพยานหลักฐานตามสมควรว่าสิ่งของที่มีเอาไว้หรือได้มาหรือใช้ในการกระทำความผิด หรือเมื่อผู้ที่ ต้องถูกจับเป็นเจ้าของบ้านเป็นเจ้าบ้าน และการจับมีหมายจับด้วยหรือจับตามมาตรา78ตรงนี้ เป็นข้อยกเว้นนะครับถึงแม้ไม่ได้มีหมายค้นหรือหมายศาลเนี่ยก็สามารถเข้าไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้มีหมายค้นหมายศาลเนี่ยเขาก็ยังกำหนดไว้ว่าถ้าเจ้าของบ้านหรือผู้ครอบครองทรัพย์ยินยอมให้ค้นก็สามารถกระทำได้นะครับ ต่อมา การค้น ในเวลากลางคืนนะครับในเวลากลางคืนเนี่ย หากไม่มีหมายค้นหรือคำสั่งของศาลก็ห้ามค้นในที่ละโหฐาน ก็มีข้อยกเว้นนะครับเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินอย่างยิ่ง หรือมีกฎหมายอื่นบัญญัติให้ค้นได้เป็นพิเศษนะครับเช่น 1. เมื่อเริ่มค้นตั้งแต่เวลากลางวันนะครับปรากฏว่า ยังไม่เสร็จต้องค้นต่อในเวลากลางคืน แล้วก็กรณีหมายค้นก็ได้ระบุเอาไว้ว่าต้องค้นให้เสร็จสิ้นนะครับเป็นการต่อเนื่องจากเวลากลางวันไปถึงเวลากลางคืนโดยในหมายค้นกำหนดเอาไว้ด้วยนะครับว่าต้องค้นให้เสร็จสิ้นนะครับ หรือ 2 เมื่อมีเหตุฉุกเฉิน ให้ค้นได้เป็นพิเศษนะครับเช่นไม่การที่ไม่ไปค้นทันทีเนี่ย ผู้ร้ายอาจจะหลบหนีไปได้พยานหลักฐานจะสูญหายหรือถูกทำลายนะครับ และ3เนี่ย การค้นเพื่อจับผู้ดุร้ายหรือผู้ร้ายสำคัญ แต่ต้องได้รับอนุญาตพิเศษจากศาลเสียก่อนนะครับผู้ดุร้ายเช่นคนจิตไม่ปกติจิตใจโหดเหี้ยมทารุณเคยทำร้ายผู้อื่นมาก่อน ส่วนผู้ร้ายสำคัญเช่น ผู้ทำความผิดอุกฉกรรจ์ฆ่าคนตายชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเขาห้ามค้นบุคคล โดยไม่มีหมายศาลนะครับแล้วก็มีข้อยกเว้นต่างๆเหล่านี้นะครับ ต่อมานะครับ ห้ามค้นบุคคลในที่สาธารณสถานในที่สาธารณะนะครับยกเว้น เมื่อพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจมีเหตุสงสัยว่า มีสิ่งของในความครอบครองเพื่อจะใช้กระทำความผิดหรือได้มาโดยการกระทำความผิดหรือมีไว้เป็นความผิด นะครับตรงนี้ก็ เป็น ไปตามประมวลกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา2วงเล็บ13มาตรา92ถึง93แล้วก็ในมาตรา96นะครับ